สวัสดีค่ะ
ค่ะ อ่า นะคะ ฉัน เอ่อ เกริ่นไปเมื่อสักครู่ว่าฉันเนี่ยจะคุ้นกับกู้หุ้น เพราะเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์มอ <laughs> กู้หุ้นตัวเอง แต่หุ้นกู้ก็ไม่เคยจองเหมือนกัน เพราะรู้สึกว่ามันสำหรับคนที่แบบมีเงินเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงแล้ว หุ้นกู้คืออะไรคะ แล้วตอนนี้หุ้นกู้เนี่ยมันมีช่องทางในการเข้าถึงการจองหุ้นกู้ที่มันง่ายขึ้นกว่าเดิม อย่าง อย่างเรื่องหุ้นกู้ดิจิตอลแบบนี้นะคะ แต่อยากให้เริ่มจากทำความรู้จักกับหุ้นกู้เพื่อให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ติดตามรายการแลบ้านแลเมืองได้ทำความ เอ่อ เข้าใจไปพร้อมๆกันนะคะ เชิญค่ะอาจารย์คะค่ะ
ค่ะเอ่อในส่วนของหุ้นกู้นะคะ เราเริ่มกันที่ความหมายกันก่อน
ค่ะ
ความหมายเอาแบบง่ายๆเลยให้คนทั่วไปเข้าใจง่ายๆ ก็คือเวลาที่เอ่อเราซื้อหุ้นกู้ในฐานะคนซื้อเนี่ยค่ะ
ค่ะ
จะเหมือนกับเราเนี่ยเอาเงินของเราไปให้บริษัทที่เขาออกหุ้นกู้ยืม
ค่ะ
ดังนั้นเราจะอยู่ในฐานะของเจ้าหนี้ของบริษัทนั้นๆนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกับเอ่อการกู้หุ้นอย่างที่คุณอรุณัฐบอกเมื่อกี้ก็คือเราไปกู้เงินเขา แต่อันเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนกับบริษัทอยากได้เงินเนี่ย
อืม
ไปใช้ในการจัดการต่างๆ ในการพัฒนาบริษัทหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ออกหุ้นกู้มาขายสู่ประชาชนทั่วไป แล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะจอง มีสิทธิ์ที่จะซื้อได้เพื่อที่จะไปอยู่ในสถานะของเจ้าหนี้ของบริษัทนั้นๆ นั่นเองค่ะ
อืม แล้วทำไมบริษัทเหล่านี้ถึงไม่ไปกู้สถาบันการเงิน ทำไมต้องมาออกหุ้นกู้แทนคะ
เอ่อในรูปแบบของการกู้เงินนะคะ จริงๆก็จะมีรูปแบบการกู้หลายแบบนะคะ จะไปกู้จากสถาบันการเงินอย่างที่คุณอรุณรัตน์บอกก็ได้ ก็คือขึ้นอยู่กับว่าเอ่อลักษณะการระดมเงินทุนในในณเวลานั้นบริษัทมีเอ่อแผนการระดมทุนในรูปแบบไหนนะคะ ซึ่งการ เรียกว่ายังไงดีการที่ไปกู้เงินจากสถาบันการเงินก็เป็นรูปแบบหนึ่ง การ
ค่ะ
ออกหุ้นกู้มาขายสู่ประชาชนทั่วไปก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ
ในขณะเดียวกันค่ะ การ ออกระดมทุนในรูปแบบของการขายหุ้นสามัญก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเช่นกัน
ค่ะ อืม
ซึ่งเอ่อมันก็จะมีความแตกต่างกันในสถานะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเอ่อวางจุดสนใจในส่วนของการกู้เงินเนาะว่าเรา บริษัทเนี่ยค่ะเขาออกหุ้นกู้มา มันต่างกันยังไงกับที่เขาเดินไปกู้กับสถาบันการเงิน เอาง่ายๆเลยเวลาที่เขาไปกู้กับสถาบันการเงินบางครั้งเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ดอกเบี้ยเนี่ยที่เขาจะต้องจ่ายคืนให้กับสถาบันการเงิน
อืม
หรือเอาง่ายๆว่าคืนให้กับธนาคารเนี่ยอาจจะมีการ ทำสัญญาดอกเบี้ยแบบลอยตัวอย่างเงี้ย ดังนั้นดอกเบี้ยที่เขาจะต้องจ่ายนั้นอาจจะไม่นิ่ง
อืม
แต่ถ้าในกรณีที่เขาออกหุ้นกู้
อืม
เขาจะมีการเขียนในดอกเอ่อหน้าตั๋ว
ค่ะ
ของหุ้นกู้อะค่ะ หน้าสัญญาอยู่เลยว่าดอกเบี้ยที่เขาจะจ่ายกับผู้ถือหุ้นกู้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นถ้าเกิดบอกว่าเอ่อเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงครบอายุหุ้นกู้ไปเลย จะแตกต่างกันกับสัญญาการกู้เงินของสถาบันการเงินค่ะ
อ๋อ เพราะตอนเวลาที่ไปกู้โอเคดอกเบี้ยอาจจะไม่ได้ต่ำกว่าการออกหุ้นกู้มากแต่ว่าถ้าหลังจากนั้นมีการปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยซึ่งตรงนี้มันเป็นความเสี่ยงของสถานประกอบการเหมือนกันที่เขาจะไปกู้ใช่ไหมคะค่ะค่ะ
ของ ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะทีนี้เอ่อถ้าประชาชนเนี่ยดิฉันกุ้นกู้เนี่ยก่อนหน้านี้ดิฉันรู้สึกว่าสำหรับคนมีเงินเยอะอะเพราะว่าเวลากำหนดวงเงินเอาไว้ที่จะจองได้ค่อนข้างจะสูงแบบเป็นหลักแสนหลักล้านแบบนี้นะคะจริงๆมันเสมอไปไหมคะที่เวลาเขาระดมทุนเนี่ยที่บริษัทจะต้องกำหนดวงเงินขั้นต่ำแบบสูงๆอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
จริงๆถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะเขาก็จะมีการกำหนดว่ามูลค่าซื้อขั้นต่ำจะต้อง หนึ่งแสน บาทอันนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะแต่พอเนี่ยณปัจจุบันเลยณเวลานี้เลยเนี่ยเราจะเจอคำว่าหุ้นกู้ดิจิทัลพอเป็นหุ้นกู้ดิจิทัลเนี่ยค่ะที่เอ่อเขาเปิดการจองผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเนาะที่เราจะคุ้นเคยกันอยู่เขาก็จะกำหนดว่าตอนนี้สามารถจองได้ตั้งแต่
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทเป็นต้นไปดังนั้นมันก็จะง่ายกับประชาชนทั่วไปอะค่ะที่จะเข้าถึงในการจองหุ้นกู้ได้ มันก็จะ เปรียบเทียบเหมือนกับว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราต้องมีเงินจริงๆเยอะๆจริงๆแหละต้องมีเงินอย่างน้อยแสนหนึ่งถึงจะกู้เออถึงจะไปซื้อหุ้นกู้ได้เนาะจะต้องเป็นนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนรายใหญ่หน่อยเป็นนักลงทุนสถาบันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนเนี้ยเอ่อด้วยกฎระเบียบมันมีความแตกต่างกันมีความยืดหยุ่นมากขึ้นมีแอปพลิเคชันเข้ามามีเทคโนโลยีเข้ามาพอเขาจดทะเบียนการออกหุ้นกู้แบบดิจิตอลก็มีการ เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปเข้าถึงง่ายโดยที่ณวันนี้เท่าที่เจอมาที่เขาเปิดให้จองแบบหุ้นกู้ดิจิตอลก็จะบอกว่ากำหนดมูลค่าไว้ที่อ่ะอย่างแรกเลยหน่วยนึงเนี่ยจะเป็นประมาณพันบาท แล้วก็เขาก็จะบอกว่าโดยทั่วไปตอนนี้มีเงิน หนึ่งพัน บาทก็สามารถเป็นเจ้าของหุ้นกู้ได้แล้วนะโดยผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยค่ะเป็นต้นนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งซึ่งตอนนี้เท่าที่เท่าที่เจอเนี่ยค่ะก็ถ้าเกิดสมมติมีเงิน หนึ่งพัน บาทอยากจะจองหุ้นกู้ก็ต้องเปิดแอปเป๋าตังขึ้นมาแล้วก็ จองหุ้นกู้หรือซื้อขายหุ้นกู้ผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราสามารถมีสถานะเป็นผู้ถือหุ้นกู้ได้ทันทีเลยค่ะ
อืม อ๋อค่ะทีนี้การจองหุ้นกู้หุ้นกู้มีความเสี่ยงไหมคะอาจารย์คะค่ะ
หุ้นกู้เราต้องบอกว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงเนาะ
ค่ะค่ะ
ยังไงก็ตามเราเรามองข้ามเรื่องความเสี่ยงไม่ได้เลยเด็ดขาดเลยนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของหุ้นกู้ถามว่ามันมีความเสี่ยงอะไรบ้างเราต้องมาพูดกันว่าโดยทั่วไปลักษณะของหุ้นกู้เนี่ยค่ะจริงๆแล้วมันมีแบ่งย่อยอีกนะว่าจะมีประเภทหุ้นกู้หลายประเภทแต่ถ้าเกิดสมมติจะพูดกันเรื่องนี้น่าจะยาวแต่ว่าเอาโดยสรุปง่ายๆเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากสนใจแล้วกันอ่ะเราสนใจอยากจะเป็นผู้ถือหุ้นกู้ เราก็จะมีความเสี่ยงในส่วนของดูว่าบริษัทนั้นอ่ะเขาจะมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน
อืม
ซึ่งถ้ามีความน่าเชื่อถือน้อยความเสี่ยงก็จะเยอะตามไปด้วยแต่ปกติเนี่ยเวลาที่เราเป็นนักลงทุนทั่วไปสิ่งที่เราน่าจะคำนึงถึงเวลาที่เราจะลงทุนในหุ้นกู้อะค่ะเราก็อาจจะต้องมาดู อันดับแรกๆเลยเรามีเงินเพียงพอไหมเงินเนี้ยจะต้องอยู่ในเวลาเราซื้อหุ้นกู้เขาจะมีระยะเวลาอย่างเช่นกำหนดระยะเวลาห้าปีถ้าเราอยากจะถือหุ้นกู้จนครบเวลาห้าปีหมายความว่าเงินต้นของเราสมมติว่าเราลงทุน หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทเนี้ย
อืม
จะเอาออกมาใช้ไม่ได้เนาะเราก็จะได้ ตัวที่เป็นดอกเบี้ยที่เป็นคูปองเรทที่เขาบอกว่าอ่ะประกาศออกมา
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปทุกปีทุกปีอย่างเงี้ยแล้วก็รอจนครบห้าปีเขาถึงจะคืนเงิน หนึ่งพัน บาทที่เป็นเงินต้นมาให้อันนี้คืออย่างหนึ่งที่เราต้องคำนึงถึงนะคะอย่างที่สองเนี่ยเวลาที่เราจะเลือกหุ้นกู้ความเสี่ยงของมันอย่างที่บอกว่าอยู่ที่ความน่าเชื่อถือเยอะไหมโดยปกติอะค่ะหุ้นกู้จะมีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือซึ่งเรียกว่า credit rating อยู่นะคะซึ่ง
ค่ะ
credit rating ตัวนี้ค่ะก็จะจริงๆก็จะจัดแบ่งย่อยเป็น credit rating ของบริษัทแล้วก็ credit rating ของหุ้นกู้ตัวนั้นๆที่ออกมาบางทีนะคะบริษัทเดียวกันหุ้นกู้ที่เป็น credit rating ของหุ้นกู้อาจจะไม่เท่ากันก็ได้ขึ้นอยู่กับช่วงที่บริษัทออกหุ้นกู้มานะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเขาก็จะมีการจัด credit rating ตรงนี้ซึ่งเขาบอกว่าหุ้นกู้ที่กลุ่มที่น่าสนใจที่จะลงทุนเขาจะเรียกว่าเป็นเอ่อ investment grade ซึ่ง investment grade เนี่ยจะมี rating ตั้งแต่เอ่อ triple A ไปจนถึง triple B ลบนะคะซึ่งตรงนี้จะเป็น investment grade เอเอเอใช่
อ๋อเอเอเอ เนี่ยนะคะ ต้องเป็นแบบ A สามตัวใช่ไหมคะค่ะ
A สามตัวค่ะ
ค่ะ
จนถึง B สามตัวแล้วก็มีเครื่องหมายลบด้วยอยู่ข้างหลังตรงเนี้ยจะเป็นกลุ่ม investment grade ซึ่งเป็นกลุ่มที่จะบอกว่าไม่เสี่ยงเลยก็ไม่ได้แต่เขาบอกว่าจะ
อืม อา
rating ที่ดีเนี่ยเอ่อตั้งแต่ เอ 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 ที่เป็นที่เรียกว่า triple A เนี่ยตัวนี้จะเขาบอกว่าสะท้อนให้เห็นว่าความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้เนี่ยจะน้อย
อา ค่ะ ค่ะค่ะอือฮึ
อ่าแล้วก็ มันก็จะลดหลั่นลงมาดังนั้นถ้าเกิดสมมติเราดูตัว
ค่ะ
เอ่อหุ้นกู้ที่มีที่อยู่ในระดับ investment grade อย่างน้อยเราก็สบายใจได้ว่า
ค่ะ
อ่ะความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้เนี่ยน้อยนะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ว่าต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้เพิ่มเติมนิดนึงค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนะคะถามนิดหนึ่งว่าระดับเครดิตเนี่ยมันจะต้องมี สาม ตัวเรียงกันแบบนี้เสมอไปหรือไม่คะอาจารย์คะ
เอ่อ
ค่ะ
ปกติอะค่ะมันจะมีหลายระดับนะคะตั้งแต่
ค่ะ
triple A เอ่อเป็น
ค่ะ
double A บวกเป็น เอ เอ
อ๋อ
เอ เอ ลบอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะถ้าเกิดสมมติเป็นเซต
อ๋อ
A ก็จะต่ำสุดที่ A ตัวเดียวแล้วก็ลบแล้วก็จะมาขึ้นที่
อ๋อ
triple B บวก
คือแต่ว่าระดับเอเอเอ
ก็จะเป็นแบบนี้เยอะ
เนี่ยสูงกว่า A สองตัว A สามตัวสูงกว่า A สองตัวแล้วค่อยมาดูว่า
ใช่ค่ะ A สามตัว คือดีที่สุด
A สามตัวจะเป็นบวก เอ่อ จะเป็นลบ หรือจะเป็นเอ่อ
เอ่อ
เดี๋ยวนะคะ มี A กับ B มี C ไหมคะอาจารย์ C มีไหม
มีค่ะ C นี่คือหุ้นเอ่อคือ credit rating ที่ที่ต่ำหน่อยใช่ตัว
ค่ะไม่ แนะนำ <laughs> ไม่แนะนำ
D D D dog ค่ะจะเป็นต่ำที่สุด
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ เพราะฉะนั้น
อ่า
เอ่อ มีสามตัวดีกว่าสองตัว อ่ะ แต่ว่า แต่ว่านะคะ ถ้า ถ้าจะแนะนำเรื่องลงทุนนี่ก็คือเป็นระดับ A สามตัวถึง B สามตัว แล้วก็มีลบอยู่ข้างหลัง อ่ะ ระดับนี้คือแนะนำควร
ใช่ค่ะ
ควรลงทุนควรซื้อหุ้น หุ้นกู้ได้ว่าอย่างนั้นนะคะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ เอ่อ ทีนี้อย่างแรกที่อาจารย์แนะนำคือว่า สมมติว่าหุ้นกู้นะคะ บริษัทนี้ออกมาแล้วก็บอกว่า เอ่อ กำหนด ห้า ปี เราจะให้ดอกเท่านี้เท่านี้ แล้วคุณต้องพิจารณาก่อนว่าเงินที่คุณจะลงทุนภายใน ห้า ปีนี้คุณไม่มีความจำเป็นจะต้องไปใช้อะไรใช่ไหมคะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็ดูระดับความน่าเชื่อถือนะคะ ทีนี้ดอกที่จะให้นี่คือสม่ำเสมอเป็น fix เป็น fix rating ตลอด ห้า ปีใช่หรือไม่คะอาจารย์คะ
อ่าถ้าพูดถึงตัวดอกเบี้ยที่หุ้นกู้สัญญาว่าจะจ่าย
ค่ะ
อันนี้คือจะเป็น fixed rate นะคะ ก็อย่างเช่นเอ่อถ้าเขาบอกว่าเขาจะเรียกว่าเป็น
ค่ะ
coupon rate เนาะ ถ้าเกิดสมมติเป็นหุ้นกู้
ค่ะ ค่ะ
ตัว coupon rate ที่เป็นดอกเบี้ยเนี่ยค่ะ ถ้าเขาบอกว่าอย่างเช่น
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายปีละสองครั้งก็แสดงว่าเอ่อเราจะได้เงินเข้ามาในบัญชีเราสองครั้งต่อปีครั้งละห้าสิบบาท
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดสมมติว่าหุ้นกู้ราคาหน้าตั๋วอยู่ที่
อา
หนึ่งพัน บาท เพราะว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยก็จะแบ่งสองรอบเนาะ เมื่อกี้อย่างที่ตัวอย่างที่บอกก็จะแบ่งสองรอบรอบละ
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
รอบละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นมีเงินเข้าบัญชีอ่ะห้าสิบบาทรอบนึง
อืม
รอบที่สองก็จะห้าสิบบาท ปีถัดไปก็จะเป็นอย่างเงี้ยเรื่อยๆจนครบห้าปีนะคะ
อา ไม่ใช่ว่าปีละ สอง ครั้ง ครั้งละ สิบ สิบ ไม่ใช่นะคะ นี่คือปีละสิบแต่
อ่าไม่ใช่ค่ะ
สอง ครั้งก็ครั้งละห้า
ปี
ห้า อย่างเงี้ยนะคะค่ะ
ใช่ถ้าเกิดเขาบอกว่าปีนึงจ่ายสี่ครั้ง เราก็เอาดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ มาหารสี่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็จะเป็นแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ แต่
ค่ะ
อยากบอกแบบนี้ด้วยนะคะว่าถ้าหุ้นกู้ที่ credit rating สูงๆอะค่ะ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนมือได้
อืม
เปลี่ยนมือได้ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราอาจจะเอ่อสมมติ สมมติว่าคุณอรุณรัตน์ซื้อหุ้นกู้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ไม่อยากถือหุ้นกู้นี้ละ
อืม
แล้วบังเอิญว่า credit rating ก็ดี แล้วสภาพคล่องในการเปลี่ยนมือก็ดี
อืม
ก็สามารถไปขายในตลาดรองได้เหมือนกัน ซึ่งหมายความว่าอาจจะเป็นอาจจะเป็นตัวอาจารย์เองเป็นคนสนใจอยากซื้อหุ้นกู้ตรงนี้ อาจารย์ก็คลิกเข้าไปในแอปพลิเคชันสั่งซื้อได้ในขณะที่ถ้าคุณอรุณรัตน์สั่งขายเหมือนกัน
อืม
เราก็จะ
อา
matching กันแล้วก็ซื้อขายได้ด้วย ดังนั้น
อ๋อ
เอ่อถ้าไม่ได้ตั้งใจที่จะถือไว้ห้าปี เราก็ดูหุ้นกู้ที่
ค่ะ
credit rate ดีๆ แล้วก็บริษัทที่น่าเชื่อถือหน่อย เพื่อที่จะซื้อมาก่อน
ค่ะ
แล้วก็อาจถึงจังหวะที่เราอยากจะขาย
ค่ะ
ราคาหุ้นกู้อะค่ะ มันจะเปลี่ยนทุกวัน
ค่ะ
การราคาซื้อขายจะเปลี่ยนทุกวัน ดังนั้นเราดูจังหวะที่อ่ะเราตรงเนี้ยเราพอใจกับกับกับดอกเบี้ยที่เราได้รับแล้ว แล้วเราก็คิดว่าราคาขายที่เราที่เราจะตั้งขายเนี่ยเอ่อเป็นราคาที่ยอมรับได้ เราโอเคกับราคานั้น
ค่ะ
เราก็สามารถขายเปลี่ยนมือได้ก่อนระยะเวลาด้วย
อา
แต่ ต้องคุยกันว่าราคาซื้อขายที่เปลี่ยนทุกวันเนี่ยค่ะ สุดท้ายพอวันสุดท้ายณวันที่ครบกำหนดของหุ้นกู้แล้วเนี่ยค่ะ
อืม
ราคามันจะกลับไปอยู่ที่ หนึ่งพัน ตามราคาหน้าตั๋วนะคะ
อ๋อ
มันก็คือเงินที่บริษัทเขาจะคืนเรากลับมานั่นแหละ
เหรอคะ อา เพราะจะกำหนดเป็นหน่วยใช่ไหมคะ นะคะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนที่สมมติว่าดิฉันซื้อมาหน่วยละ พัน อุ๊ย แล้วก็เอา เอา ดิฉันพอใจดอกเบี้ยดิฉันขาย คุณอาจจะขายได้ พันห้าสิบ บาท แต่เวลาที่คนที่ซื้อของคุณไปแล้วเขาจะขายคืน เขาจะได้แค่ พัน ถ้วน แต่เขาจะได้กำไรอาจจะระหว่างทางคือดอกเบี้ยที่เขาได้มาแล้ว อย่างนั้นไหมคะ ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะปกติเวลาเราพูดถึงผลตอบแทนของหุ้นกู้เนี่ย
อ๋อค่ะ
เราจะพูดกันในสองมุม
ค่ะ
มุมที่หนึ่งคือดอกเบี้ยที่คุยกันว่าบริษัทสัญญาว่าจะจ่าย
อืม อืม ค่ะ
เนาะ แต่ละปีแต่ละปีกับอย่างที่สอง
ค่ะ
ปกติเวลาเราซื้อหุ้นกู้อะค่ะ
ค่ะ
เราจะซื้อเราได้ราคาส่วนลด เราก็จะได้กำไรจากการซื้อขายส่วนลด
ค่ะ
ตัว
ค่ะ
เวลาที่เราซื้อหุ้นกู้อะเราอาจจะได้ซื้อในราคาถูกกว่า หนึ่งพัน บาทก็ได้ แล้วคราวนี้เวลาเราถ้าเราอยู่ครบเราจะได้
อืม
หนึ่งพันบาทกลับมา
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีการซื้อขายเปลี่ยนมือกัน
อ๋อ ค่ะค่ะ
เราอาจจะขายในราคาพันกว่าบาท
ค่ะ
หรือเราอาจจะขายในราคาต่ำกว่าราคาพันบาทก็ได้เช่นเดียวกัน
ก็ได้ อ๋อ
ถามว่าราคานี้ขึ้นอยู่กับอะไร มันขึ้นอยู่กับดอกเบี้ยณวันนั้นๆ
ค่ะ ค่ะ
ที่เอ่อที่เขามีการประกาศดอกเบี้ยโดยปกติของแต่ละวันนะคะราคามันก็จะวิ่งตามราคาดอกอัตราดอกเบี้ยค่ะ
ค่ะ หรือเป็นไปได้ไหมคะ อย่างเช่น ดิฉันตอนแรกดิฉันคาดการณ์ว่า ห้า ปีเนี้ยดิฉันไม่ ไม่มีเหตุจำเป็นอะไรที่ต้องใช้เงิน ก็เลยไปซื้อหุ้นกู้เอาไว้ แต่ปรากฏว่า อ้าว เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมากับชีวิต อ้าว ทำไงดีอะ ถ้างั้นก็ แล้วมันมีความต้องการในการของคนอื่นในการซื้อหุ้นกู้ของบริษัทนี้ที่เครดิตดี ดิฉันก็เลย งั้นฉันขอขายเถอะ ขายแบบขาดทุนน่ะ ซื้อมาหน่วยละพัน งั้นก็ เอ่อ ขาย เก้าร้อย แล้วกัน อย่างเงี้ยนะคะ แล้วคนที่ซื้อต่อกับฉันก็เขาได้ เก้าร้อย ไป แต่เวลาคืนเขาได้ หนึ่งพัน แบบนี้มันเป็น มัน มันมันได้ไหมคะอาจารย์ค่ะ
อ่า มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดแบบนั้นเลยค่ะ แต่ว่าราคาที่เราที่เราซื้อขายอะค่ะ
ค่ะ
มันจะไม่ใช่ราคาที่เราตั้งเองเนาะ มันก็จะเป็นราคาอ่ะถ้าเกิดอย่างเป็นประชาชนทั่วไปเราซื้อตามแอปพลิเคชันเป๋าตังอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็จะเขาจะมีราคาขึ้นให้อยู่แล้ววันนี้ราคาซื้อขายอยู่ที่เท่าไหร่
อืม อ๋อ อา
เราก็จะไปกดซื้อกดขายตามราคาที่เขากำหนดนั่นแหละค่ะ
ค่ะ อ๋อ ดิฉันตอนแรกนะคะ ดิฉันก็ไม่มีความรู้เรื่องหุ้นกู้ นึกว่าจะได้เฉพาะดอกเบี้ยนะคะ แต่ว่านี่คือสามารถซื้อขายเปลี่ยนมือได้นะคะ แต่เราไม่ใช่เป็นผู้กำหนดราคา
ใช่
จะมีราคาที่กำหนดเอาไว้นะคะ ใน ใน
ค่ะ
ทุกวันไหมคะอาจารย์ ราคานี่คือมีการกำหนดเอาไว้ทุกวันนะคะ
ทุกวันค่ะราคาราคา ราคาเปลี่ยนทุกวันขึ้นอยู่กับอัตราดอกเบี้ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แต่ แต่แต่ว่าถ้าดิฉันไม่ขายใครเลย
ค่ะ
แล้วก็ถือไปเรื่อยๆ จนครบสมมติซื้อไว้ ห้า ปี ห้า ปี แล้วเขาบอกว่าได้ดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็
อ่า
ดิฉันพอดิฉัน เอ่อ พอถึงกำหนดครบเวลาแล้ว เงินต้นบวกกับดอกเบี้ยที่คิดให้ปีละ หกเปอร์เซ็นต์ หรือใช่หรือไม่คะที่ได้เงินคืนมาค่ะ
อ่าปกติดอกเบี้ยเราจะได้ทุกปีนะคะ
ค่ะ
ถ้าถือไปห้าปี
ค่ะ
พอวันสุดท้ายของวันวันที่ครบกำหนดสมมุติว่า
ค่ะ
ครบกำหนดอ่าวันนี้เลย สมมุติว่าครบกำหนดวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนพฤษภาคมสองพัน
ค่ะ
ห้าร้อย
ค่ะหกสิบห้าค่ะ
หกสิบห้าเลย เราก็จะได้เงินต้นกลับมา หนึ่งพัน บาท ส่วนดอกเบี้ยเราก็จะได้งวดสุดท้ายกลับมาวันนี้ด้วย
ค่ะ อ๋อ เพราะดอกเบี้ยจะได้ทุกปีอยู่แล้วใช่ไหมคะที่คืนมานะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไปได้ไหมคะที่เราอาจจะไม่ได้เงินคืนค่ะ
เอ่อเป็นไปได้แน่นอนค่ะ เพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงเนาะอย่างที่จริงๆแล้ว
ค่ะเป็นไปได้จากอะไรคะที่เราจะไม่ได้เงินคืนนะคะ
เป็นไปได้
ค่ะ
จากอ่ะสมมุตินะ เราซื้อเราเราซื้อหุ้นกู้ investment grade ณวันที่เราซื้อเนี่ยเขาเป็น investment grade เขาอาจจะเป็นหุ้นที่มีเกรดอ่ะ A ลบแล้วกัน แล้วคราวนี้พอเราถือไปสักสามปี ปรากฏว่าผลประกอบการเขาไม่ดี
อือฮึ
แล้วตัว credit rating ของเขาอาจจะปรับเหลือเหลือสมมุติว่าเป็น C ก็ได้ ไม่ไม่ไม่ต้องต่ำสุดก็ได้เนาะ
อืม ค่ะ
ก็มีความเป็นไปได้แล้วค่ะว่าอีกสองปีเขาอาจจะไม่มีเงินมาคืนเราก็ได้
อ๋อ เหรอคะ?
อันนี้ก็คือเป็นความเสี่ยงที่เราก็จะต้องก็จะต้องยอมรับมันเลยเป็นสาเหตุที่
ค่ะ อืม
เอ่อเราต้องเลือกบริษัทที่ที่เขาออกหุ้นกู้แล้วเราต้องดูตัวบริษัทว่า credit rating ของบริษัทเนี่ยเป็นยังไง
อืม
ผลประกอบการเขาเป็นยังไง เพราะว่าการที่เราไปอยู่ในฐานะเจ้าหนี้เนี่ยค่ะเอ่อสมมุตินะในกรณีที่
อืม
ตัว credit rating ลดอย่างที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้
ค่ะ
เวลาที่บริษัทเขาจะคืนเงินให้เขาก็จะคืนเงินเป็นลำดับชั้นนะคะเขาต้องไปคืนเงินกับเจ้าหนี้
ค่ะ ค่ะ
ก่อนกว่าจะมาถึงหุ้นกู้เราก็อยู่ในฐานะเจ้าหนี้ก็จริงแต่ว่าเขาจะคืนเงินให้คนที่เป็นเจ้าหนี้ทางการค้าอะไรของเขาก่อนกว่าจะมาถึงเรา
ค่ะ อา กี่ชเราอยู่อันดับที่เท่าไรคะหุ้นกู้นี้เป็นเจ้าหนี้อันดับประมาณ
แล้วก็เหมือนกับหุ้นสามัญก็จะเป็น เราก็อืม ถ้าเกิดสมมุติว่าพูดลำดับประมาณเอาแบบเอาแบบ practical หน่อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเราก็จะเจอว่าตัวหุ้นกู้อะค่ะก็จะมีลักษณะมีหุ้นกู้มันจะแบ่งเป็นหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์หุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ
อ๋อ เหรอคะ
ดังนั้นถ้าเกิดสมมติว่าใช่มันมันจะแบ่งย่อยไปอีกถ้าในกรณีที่เราอยู่ในลำดับหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะได้เราก็จะได้เร็วอันเนี้ย
ค่ะ
เอ่อเราจะได้เทียบเท่ากับเจ้าหนี้รายอื่นๆแต่ถ้าเราอยู่ในหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์เราต้องรอให้คุณให้เจ้าหนี้รายอื่นที่เป็นใช่เจ้าอื่นได้ไปก่อนแล้วเราจะอยู่ลำดับหลังจากหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์อย่างเงี้ยค่ะเป็นต้น
อื ม เจ้าอื่นได้ไปก่อนนะคะค่ะ ค่ะ อา แล้วหุ้นกู้ที่ดิจิทัลที่ประเภทหลักพันซื้อได้นี่ อันนี้เป็นด้อยสิทธิ์หรือไม่ด้อยสิทธิ์คะอาจารย์คะ ค่ะ
อันนี้ต้องเราเราต้องมาดูค่ะว่าเขาประกาศออกมาเป็นอะไร
ต้องมา อ๋อ เขาจะประกาศบอกใช่ไหมคะอ๋อค่ะค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เขาก็จะต้องบอกว่าเขาออกหุ้นกู้ล็อตนี้มาแต่ละชุดที่ออกมาเป็นหุ้นกู้ประเภทไหน
ค่ะค่ะ
เพราะจริงๆอย่างที่อย่างที่เรียนก่อนหน้านี้ว่าประเภทหุ้นกู้มีย่อยกว่านี้อีกมีมีอีกหลายอย่างเลยเราก็ต้องมาดูว่าเขาบอกว่าหุ้นกู้เขาเป็นประเภทไหนแล้วก็หุ้นกู้เขาจ่ายดอกเบี้ยเท่าไหร่มี
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
credit rating เท่าไหร่เนี่ยเราต้องพิจารณาทั้งหมดเลย
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไม่ควรจะซื้อหุ้นกู้ที่เขากำหนดระยะเวลาในการถือนานไหมคะ นานจนเกินไปอย่างเงี้ยไหมคะ
อืม
<chuckles> นานจนเกินไปมันมีความเสี่ยงไหมคะ หรือต้องดูเรตติ้งของบริษัทประกอบด้วยคะอาจารย์ หรือยังไงคะ
เราต้องดูเรตติ้งของบริษัทประกอบด้วยแล้วเราก็ต้องดูความต้องการการใช้เงินของเราด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะถ้าเกิดสมมติว่าเราคิดว่าเงินก้อนนี้เราเราเอ่อ
อืม ค่ะ
ตั้งไว้ตรงนี้ได้นานๆ
ค่ะ
เราเราก็ซื้ออันที่เป็นนานได้เหมือนกันระยะเวลาที่แบบอยู่สิบปีก็ได้สิบห้าปีก็ได้อย่างเงี้ยก็ได้ค่ะแต่ว่าเอ่อโดยทั่วไปเนี่ยจะพูดว่าต้องต้องบอกแบบนี้ว่าการที่โดนลดลำดับ
ค่ะ อา ค่ะ
credit rating ลงมาอย่างตัวอย่างเมื่อกี้จาก A ลบไปเป็น C เลยเนี่ยเกิดขึ้นไม่บ่อยนะ
อืม อา อ๋อ ค่ะค่ะ
อ่าดังนั้นเราดูบริษัทที่น่าเชื่อถือมากๆที่เขาอยู่มานานๆแล้วน่าเชื่อถือหน่อยอันนี้ก็เอ่อการลดระดับตัว
อื ม ๆ อืม ค่ะ
credit rating ก็อาจจะเกิดน้อยอาจจะลดแบบระดับสองระดับแต่ก็ยังอยู่ใน
อ๋อ
investment grade อย่างเงี้ยไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็จะทำให้เราก็สบายใจไปด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งทางเลือกในการลงทุนนะตอนนี้ค่ะเราต้องยอมรับว่าถ้าเราเอาเงินไปซื้อหุ้นกู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อ
ค่ะ ค่ะ
ดอกเบี้ยมากกว่าฝากเงินนะคะ
อ่าใช่ค่ะดอกเบี้ยต้องจ่ายภาษีไหมคะหุ้นกู้ดอกเบี้ยต้องเสียภาษี
อ่า ดอกเบี้ยจ่ายภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ใช่หักหน้าที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนดอกเบี้ยอื่นๆนะ
หักหน้าที่จ่ายสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะโอ้
ใช่หักหน้าที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เออโอ
ไม่ไม่ไม่เยอะนะ
้สูงเหรอคะ
ถ้าพูดถึงว่าเยอะไหมไม่เยอะนะคะ
เหรอคะ ค่ะ
เพราะว่าก็เป็นกฎกฎหมายของการหักดอกเบี้ยโดยทั่วไป
อ๋อแต่ว่าถ้าเราเป็นอยู่ในฐานะที่ไม่ต้องจ่ายภาษีเราก็ขอคืนได้ใช่ไหมคะส่วนนี้
อืม อ่าใช่ใช่ค่ะถ้าในกรณีที่เราไม่ได้จ่ายภาษีเราก็ขอคืนได้ทำเรื่องขอคืนได้เลย
ใช่ไหมคะส่วนนี้เราก็ขอคืนได้เนาะ อ๋อ ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นทีนี้เรื่องหุ้นกู้ดิจิตอลกับสิ่งที่ควรคำนึงถึงอย่างยิ่งนะคะสำหรับประชาชนเพราะว่าพอ จำนวนเงินไม่ต้องมีเงินหลักแสนหลักล้านก็ซื้อได้เงินหลักพันก็ซื้อได้ฉันเห็นล่าสุดมีบางบริษัทที่ขายผ่านแอปนี่แหละค่ะเพราะเขาบอกว่าประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะมีจองไปแล้ว แปดพัน ล้านอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พอจองแล้วเนี่ยวิธีการเลือกว่าใครจะได้เนี่ย
อ่า
อันนั้นตรงกระบวนการนั้นมันทำได้ยังไงคะเป็นยังไงคะอาจารย์ค่ะ
เอ่อกระบวนการ
ค่ะ
นี้ปกติจะเป็นกระบวนการหลังบ้านของของของการจัดการเนาะซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ปกติอะค่ะส่วนมากเขาก็จะจัดลำดับกันตามตามที่เราจองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ซึ่ง อ่าเราเราเราจองก่อนโดยปกติเราได้ก่อนยกเว้นว่ามีการมีการ
อืม จองพร้อมๆกันเยอะๆ
เขาเรียกว่ายังไงล่ะ อ่ามีการจองพร้อมๆกันเยอะๆปกติเขาก็ดูค่ะคือระบบหลังบ้านของของแอปพลิเคชันแบบนี้ค่ะคือเขาดูกันเป็นวินาทีเลย
ทำยังไงคะ ค่ะ อ๋อค่ะ
เราก็จะเห็นลำดับการจอง
อา
ยกเว้นมีลำดับการจองแบบอื่นอย่างอย่างถ้าซื้อหุ้นสามัญอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ได้ดูลำดับการจองมันก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งซึ่งเขาก็จะ
อืม
มีการคำนวณอะไรอย่างเงี้ยมามาเพิ่มด้วยแต่
ค่ะ
โดยปกติอะค่ะถ้าเกิดสมมติว่าเป็นเป็นตัวหุ้นกู้จองผ่านแอปพลิเคชันณตอนเนี้ยเราเราก็เห็นว่าเขาก็ดูลำดับการจองอยู่เป็นหลักอยู่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ อ๋อทีนี้คำแนะนำพอประชาชนเข้าถึงง่ายไม่ต้องมีเงินหลักแสนหลักล้านแล้วหลายคนอาจจะสนใจเรื่องนี้อยู่จริงแล้วก็เป็นเป็นทางเลือกของของการออมเงิน เอ่อได้ไหมหรือมีข้ออะไรที่ควรคำนึงถึงก่อนที่จะซื้อหุ้นกู้บ้างคะอาจารย์ค่ะเชิญค่ะ
อ่าเอ่อ ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าเป็นเป็นแหล่ง เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่
ค่ะ
ที่เรียกได้ว่าเอ่อก็มีความเสี่ยงต่ำอยู่พอสมควรนะคะพอเวลาเราพูดถึงการเป็นหุ้นกู้เนี่ยถ้าเกิดเทียบระหว่างหุ้นกู้กับหุ้นสามัญก็คือหุ้นทั่วไปที่ที่ถือกันเนี่ยก็หุ้นกู้มีความเสี่ยงต่ำกว่าหุ้นสามัญอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็เวลาที่เราต้องคำนึงอย่างที่เรียนก่อนหน้าเลยว่าเราต้องวางแผนดีๆว่าเงินเราจะใช้หรือเปล่าเงินเราจะใช้เมื่อไหร่แล้วก็ดูว่าตัว credit rating ของบริษัทเนี่ยเป็นยังไง credit rating ของหุ้นกู้เนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ดูในส่วนของด้านอัตราดอกเบี้ยด้วยว่าอัตราดอกเบี้ยที่ที่เขาประกาศออกมาว่าเขาจะให้ coupon rate เท่าไหร่เนี่ยเป็นอัตราดอกเบี้ยที่เราพอใจหรือเปล่ากับ credit rating นั้นๆแล้วก็พร้อมกับสภาพคล่องที่เราจะต้องใช้เงินเมื่อไหร่ด้วยรวมถึง
อืม
ดูด้วยว่าบริษัทที่ออกหุ้นกู้เนี่ยค่ะคิดว่าหุ้นกู้นั้นๆน่ะจะสามารถซื้อขาย เปลี่ยนมือได้ด้วยหรือเปล่าเพราะบางทีมันก็จะมีหุ้นกู้บางบางแบบที่อาจซื้อมาแล้วเราคงต้องอยู่รอไปจนถึงวันวันครบกำหนดจริงๆอันเนี้ยเราก็ต้อง
อา อ๋อ หมายถึงบริษัทจะไม่มีไม่อนุญาตให้มี
ก็ต้องคำนึงด้วยเหมือนกัน
จะไม่ได้มีระบบที่จะซื้อขายเปลี่ยนมืออย่างงั้นเหรอคะ?
อืม
ค่ะ
ปกติระบบซื้อขายเปลี่ยนมือเนี่ยค่ะมีอยู่แล้วปกติคือครั้งแรกเนี่ยที่เราซื้อจองหุ้นกู้เงินจะไปหาบริษัทเขาจะเรียกว่าเป็นตลาดแรกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอเวลามีซื้อขายเปลี่ยนมือบริษัทไม่เกี่ยวแล้วค่ะบริษัทเขาจะไม่ไม่ไม่เข้ามายุ่งกับเราแล้วเพราะเราจะซื้อขายผ่านตลาดรองแต่แหล่งการซื้อก็คือที่เดียวกันแต่ว่าจะเป็นการซื้อขายเปลี่ยนมือระหว่างนักลงทุนกันเองแต่มันขึ้นอยู่กับว่าหุ้นกู้ตัวนั้นน่ะนักลงทุนสนใจที่จะซื้อหรือเปล่า
อา อ๋อ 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 ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้านักลงทุนไม่สนใจก็อาจจะขายไม่ได้เราก็ต้องอยู่จนครบ
อืม จนครบปีอืม
กำหนด ที่บริษัทใช่จนครบปีแต่ถ้าเกิดสมมติว่าสภาพคล่องของการซื้อขายหุ้นกู้ง่าย
ค่ะ ค่ะ อืม
เร็วเราก็สามารถที่จะได้เงินออกมาใช้ก่อนได้ด้วย
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงแต่เท่าที่ฟังมาอย่างที่บอกเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
สามารถสรุปง่ายๆเลยว่าเราดูเงินเราว่าใช้ใช้รีดใช้ไหม
อืม
สองเราดูผลตอบแทนว่าโอเคไหมเราดูความเสี่ยงของเครดิตว่าเรารับได้ไหมว่ามันมันดีเพียงพอไหมแล้วเราจะได้มาดูได้ว่าแล้วในความเสี่ยงตัวเนี้ย
อืม อืม
เราคิดว่าสภาพคล่องในการซื้อขายเปลี่ยนมือถ้าเราต้องใช้เงินก่อนกำหนด
ค่ะ
มันมีหรือเปล่า
อา ค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ อาจารย์กลางใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ